ผู้หญิงคนนี้แต่งงานกับเขาเพราะเงินเท่านั้น แล้วสิ่งที่เขาวางแผนเอาคืนเธอนั้นแต่ทำให้ทุกคนถึงกับต้องช็อกชายคนนี้ชื่อว่าดีโด เขานั้นตั้งใจทำงานแล้วก็ทำงานหนักมากๆเขาทำงานอยู่ที่โรงงานน้ำมันแห่งหนึ่งนั้นสามารถสร้างรายได้ได้มากมาย แต่แทนที่เขาจะเอาไปอวด เขากลับเอาไปลงทุนที่อสังหาริมทรัพย์ สิ่งเดียวที่ขาดหายในชีวิตของดีโดนั้นก็คือผู้หญิงในฝันของเขา จนเขาได้พบแล้วก็ตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่ง และในที่สุดเขาก็ขอแต่งงานครับซึ่งไม่มีเพื่อนคนไหนของเขาเลยที่ชอบเอนเดียผู้หญิงคนนี้เธอนั้นเป็นคนที่เอาแต่ใจมากๆเลยครับ เมื่อดีโดนั้นต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดเขาก็ตัดสินใจทิ้งบัตรเครดิตไว้ให้ที่แอนเดีย และแอนเดียนั้นก็นำบัตรของเขาไปช้อปปิ้งซื้อของเป็นจำนวนมากดีโดนั้นเขาอยากรู้ว่าแอนเดียทำอะไรนะในขณะที่เขาทำงานจึงตัดสินใจกลับมาบ้านเลยครับ โดยที่เขานั้นไม่ได้บอกแอนเดียแล้วก็จับได้ว่าแอนเดียนั้นกำลังนอกใจเขาอยู่พบว่าแอนเดียนั้นกำลังคบกับผู้ชายคนอื่นอยู่เขาเลยตัดสินใจไล่แอนเดียออกจากบ้านเลยหนึ่งสัปดาห์นะครับรถสปอร์ตสุดหรูของเขาก็กลายเป็นรอยทำให้เขารู้แน่ชัดว่าต้องเป็นฝีมือจากแอนเดียครับจากนั้นไม่นานเขาก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่าแอนเดียกำลังจะแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นทำให้เขาเกิดไอเดียที่จะเอาคืนแอนเดียแบบซาบซึ้งทำให้ถึงเครื่องเลยครับซึ่งแผนการของเขานั้นจะคืออะไรจะสนุกมากแค่ไหนใครอยากรู้เดี๋ยวพี่ไว้โพสต์ part สองให้